สวัสดีค่ะ ใหม่นะคะ โปรโมชั่น อีซูซุ ป้ายแดง by รัตนาออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะ ใหม่ก็อยู่กับรถ อ่า สี่ประตู Highlander เกรด แอล ดี เอ นะคะ วันนี้ใหม่ก็กำลังจะขับรถ เจ้า Highlander สี่ประตู แอล ดี เอ ตัวนี้ไปส่งมอบรถกันนะคะ ก็วันนี้จะไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชรเลยค่ะ ก็เดี๋ยว อ่า ใหม่จะแวะเติมน้ำมันสักนิดนะคะ ตอนนี้น้ำมันกระพริบปิ๊บปิ๊บแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่า เดี๋ยวใหม่จะเติมไป หนึ่งพัน บาท แล้วก็ระยะทางที่ไปก็ประมาณ สามร้อย กิโลได้ค่ะ อันนี้จะไปส่งกันที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็ในตัวเมืองค่ะ ก็มาดูกันเนาะว่าใหม่จะเติมไป หนึ่งพัน บาท จะไปถึงลูกค้าหรือเปล่าเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็กำลังมาเติมน้ำมันนะคะ อ่า เติม ดีเซล บี เจ็ด นะคะ ไม่ใช่เติมแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเนาะ ตอนนี้ก็น้ำมันแพงด้วยค่ะ ดูซิว่า จะขึ้นมาเท่าไหร่ โอเค หนึ่งพัน บาทขึ้นมาครึ่งถังนะคะ
ถึงแล้วนะคะ กำแพงเพชรเมืองมรดกโลกนะคะ ก็มาดูน้ำมันกัน โอเค ยังเหลือสามขีดค่ะทุกคน ระยะทางก็ยังวิ่งได้อีก สองร้อยห้าสิบห้า กิโลนะคะ มาดูกันว่าเราวิ่งมาทั้งหมด ระยะทางเท่าไหร่ ก็ใหม่ อ่า เดี๋ยวนะ ระยะทางทั้งหมดที่เราวิ่งมานะคะ ก็ สามร้อยเก้าสิบหกจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ ค่ะ ก็ มันประหยัดมากๆเลยทุกคน ควรค่าแก่การซื้อมากเลยนะคะ อ่า ก็ ใหม่ขับมาที่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฉลี่ยประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้มาทำรีวิวให้ดูเนาะว่า ประหยัดมากๆ